รายการพาชิมพาเที่ยวทริปนี้ เราเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่น มาขอนแก่น จะไปกินอะไรเด็ดๆที่นิยม นั่นก็คือไก่ย่างเขาสวนกวาง ทริปนี้เราจะพาไปอัปเดต ร้านไก่ย่างในอำเภอเขาสวนกวางกัน พร้อมแล้วไปร้านแรกกันครับ ร้านแนะนำร้านแรก ไก่ย่างวันนา มาจากขอนแก่นถึงสี่แยกไฟแดงใหญ่ให้กลับรถ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือห่างจากไฟแดงเพียง 200 เมตร เป็นร้านดั้งเดิมที่เปิดมานานกว่า 52 ปีแล้ว มีทั้งโซนที่นั่งภายในร้าน และโต๊ะไม้ด้านนอก ให้นั่งชิลๆสบายๆ เหมาะกับครอบครัวและเพื่อนฝูง ที่มาเที่ยวและแวะทานอาหารกันแบบไม่เร่งรีบ ไก่ย่างวันนาเป็นไก่ย่างหนังกรอบเนื้อนุ่ม ย่างบนเตาถ่านจนหอมกรุ่น เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดที่มีให้เลือกทั้งน้ำจิ้มแจ่วและน้ำจิ้มหวาน นอกจากไก่ย่างแล้ว ที่ร้านยังมีเมนูเด็ดๆอีกหลายอย่าง เช่นต้มแซ่บซี่โครงหมู ที่น้ำซุปแซ่บๆเผ็ดเปรี้ยวกำลังดี และลาบหมู เครื่องแน่นหอมข้าวคั่ว รสชาติจัดจ้านแบบอีสาน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น โทรสอบถามได้ที่ 043449024 ถ้าพูดถึงไก่ย่างเขาสวนกวาง ร้านที่ได้รับรางวัลมิชลิน 3 ปีซ้อน คงหนีไม่พ้น ไก่ย่างระเบียบ วันนี้เราจะพาทุกคนมาลิ้มลองความอร่อยของไก่ย่างสูตรเขาสวนกวางแท้ๆที่บอกเลยว่าเด็ดจริง ไก่ย่างสูตรต้นตำรับของร้านระเบียบ หมักด้วยสูตรลับเฉพาะ ย่างบนเตาถ่านจนได้หนังกรอบ เนื้อนุ่มหอมกลิ่น สมุนไพรเสิร์ฟ พร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสจัดจ้าน อีก 2 เมนูที่ต้องลอง ลาบเป็ดเนื้อเป็ดสับละเอียด คลุกเคล้ากับเครื่องลาบหอมข้าวคั่ว และรสชาติเผ็ดแซ่บ ส้มตำไทยรสชาติกลมกล่อม เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ดครบรสอร่อยลงตัว อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆ ใครมาเที่ยวขอนแก่น หรือผ่านเขาสวนกวาง ต้องแวะมาชิมให้ได้ที่ ร้านไก่ย่างระเบียบรับรองว่าไม่ผิดหวัง ติดต่อสอบถาม 0816624884 อีกหนึ่งร้านที่ต้องพูดถึงไก่ย่างเขาสวนกวาง ร้านดั้งเดิมที่เปิดมากว่า 40 ปี บัวตองไก่ย่างเขาสวนกวาง ร้านต้นตำรับที่มีสูตรไก่ย่างอันเป็นเอกลักษณ์ หนังกรอบอบหอมสมุนไพรเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ร้านนี้เป็นตำนาน ร้านนี้เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกไก่ย่างสูตรดั้งเดิมของแท้ บรรยากาศร้านเรียบง่ายสะอาดโปร่งโล่ง นั่งสบายเหมาะสำหรับมากับครอบครัวและเพื่อนฝูง ใช้ไก่ขนาดพอดีหมักด้วยสูตรลับเฉพาะของทางร้าน ย่างบนเตาถ่านแบบดั้งเดิมจนได้หนังที่กรอบเนื้อฉ่ำ เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บและน้ำจิ้มหวานสูตรพิเศษ มีที่จอดรถสะดวกสบาย เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น สามารถโทรสอบถาม 0897094066 และร้านยายแพงไก่ย่างเขาสวนกวาง เป็นร้านดั้งเดิมที่ขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่างรสชาติอร่อยสุดๆ มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ร้านนี้เป็นที่พูดถึงในหมู่นักชิม ร้านยายแพงมีบรรยากาศอบอุ่น และเป็นกันเอง ที่นี่เน้นการให้บริการอย่างจริงใจ ด้วยบรรยากาศเรียบง่ายแบบบ้านๆ ที่เหมาะแก่การนั่งทานอาหารกันแบบสบายๆ หากใครที่มาที่นี่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตร และการต้อนรับอย่างอบอุ่น ไฮไลท์ของร้านนี้แน่นอนคือไก่ย่าง ที่ย่างสดใหม่ จากเตาถ่านจนมีสีทองกรอบนอกนุ่มในรสชาติกลมกล่อม ไก่ย่างของร้านยายแพงมีรสชาติที่ถูกปากทั้งคนไทย และนักท่องเที่ยว รสชาติเค็มหวานพอดีพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดที่ทำจากสมุนไพรและเครื่องเทศที่ไม่เหมือนใคร ร้านยายแพงยังมีเมนูอื่นๆ ที่แนะนำเช่นต้มแซ่บที่รสชาติจัดจ้านสดแล้วคล่องคอหรือ ลาบหมูที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมเหมาะกับการทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0897465701 อำเภอเขาสวนกวางเมืองไก่ย่างขึ้นชื่อของจังหวัดขอนแก่น ยังมีอีกหลายสิบร้านค้าที่เปิดให้บริการริมถนนสายมิตรภาพ นอกจากร้านไก่ย่างแล้วเขาสวนกวางยังมีสวนสัตว์ขนาดใหญ่ ไว้ให้ได้ไปเที่ยวกัน มาขอนแก่น ทั้งที่อย่าลืม แวะที่อำเภอเขาสวนกวางนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม พบกันใหม่ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไปชิมที่ไหน อย่าพลาดการรับชมด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ใต้คลิปนะครับ